การใช้ชีวิตที่ดี การใช้ชีวิตให้มีความสุข หยุดการกระทำอันนี้เลยนะคะ อย่าเปรียบเทียบ ชีวิตตัวเองกับคนอื่นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าถ้าเรายิ่งเปรียบเทียบเราจะยิ่งเห็นปมด้อยของตัวเราเองนะคะ และปมด้อยที่เราเห็นนั้นมันมาบั่นทอนกำลังใจของคุณนะคะ คุณจะทำอะไรคุณก็จะไม่มีความมั่นใจ นะคะ มีความแบบไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ อะไรอะไรก็จะโทษอย่างอื่นหมดเลยว่าทำไมฉันต้องเป็นแบบนี้ ทำไมฉันไม่รวยเหมือนเขานะคะ ทุกอย่างที่คุณไปเปรียบเทียบกับเขาทำให้คุณไม่มีความสุขและไม่มีความเจริญเติบโตก้าวหน้านะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนนะคะ คุณจงรักการเจริญเติบโตนะคะ เหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งต้นไม้ก็รักการเจริญเติบโต สัตว์ก็รักการเจริญเติบโตนะคะ เพราะฉะนั้นคุณเป็นคนที่มีความคิดมีสมองนะคะ อย่าปล่อยให้คำพูดของคนอื่น หรืออย่าเอาความคิดของตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่นนะคะ คุณมีดีในแบบของคุณ และคุณมีความสุขในแบบของคุณ โดยไม่จำเป็นต้องไปเปรียบเทียบกับใครนะคะ ถ้าคุณไม่เจริญเติบโต ถ้าคุณไม่โตก็คือคุณต้องตายแค่นั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเราเกิดมาเราต้องเราต้องเจริญเติบโตก่อน ก่อนที่เราจะตาย